ทีนี้มาดูของเราต่อนะครับผมบอกแล้วว่าการแปลงเนี่ยสำคัญนะอาจารย์นะเมื่อวานเราได้การสะท้อนไปแล้ว ตอนนี้เราจะต่อเลยนะครับ เพราะเราจะได้ไปเร็วนิดหนึ่งทีนี้มันจะต้องให้พวกนี้จบก่อนมันถึงจะไปเรื่องทำสื่อบางสัตว์บางอย่างได้ แต่อาจารย์ไม่ต้องกังวล พออาจารย์ทำพวกนี้ได้แล้วเนี่ยอาจารย์ก็ไปเปิดเอกสารที่เป็นสื่อทำเองได้ละ ก็คือเอาเอกสารไปแล้วไปนั่งทำเองสื่อนะครับ และสื่อบางตัวอย่างที่ผมบอกว่าเขาทำแล้วเยอะมากของสสวท เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศษส่วน ถ้าอาจารย์ใช้โปรแกรมนี้เป็นอาจารย์ไม่ต้องไป ถ้าจะเอาแค่สอนเด็กนะ ไม่ต้องทำเอง ไปเอาไปหยิบของเขาเนี่ยมาใช้แต่อาจารย์เป็นไงแล้วอ่ะ เมื่อก่อนก็คือไม่รู้อะไร เอามาก็ใช้ไม่เป็น ตอนนี้ใช้เป็นแล้ว แค่ใช้เป็นก็โอเค แต่ถ้าอาจารย์จะทำผลงาน อ่ามาลองดูรูปเมื่อวานเลยนะ คลิกจุดใช่ไหม แล้วก็กดชิปค้างไว้ใช่ไหม แล้วกดจุดสี่จุดเพื่อสร้างอะไรครับ สี่เหลี่ยม พอกดครบสี่จุดมันจะ active อยู่เสมอ แล้วอาจารย์ก็สั่งอะไรเลย สร้างส่วนของเส้นตรงเอาเริ่มนะ ผมได้จุดมาแล้วนะ เนี่ยกดสี่จุด กดเรียงกันไปสี่จุด เสร็จแล้วอาจารย์ก็ไปที่สร้างส่วนของเส้นตรงนะ ปรับจุดนิดหน่อยให้มัน คืออยากให้รูปมันเป็นไงครับ ให้มันเป็นรูปที่ต่างๆเหลี่ยมหน่อย เพราะว่าไม่งั้นแล้ว ตอนสะท้อนจะมองไม่เห็นนะ หรือตอนหมุนก็จะมองไม่รู้ว่ามันหมุนยังไง อาจารย์ก็ใส่สีหน่อยนะ ระบายสี อันนี้คือรูปต้นแบบ สมมุติอาจารย์จะหมุนรอบอันนี้ เอาจุดหมุนมาจุดหนึ่งไปคลิกที่เครื่องมือจุด สมมุติเอาตรงนี้เป็นจุดหมุนนะ ตรงนี้ปึ๊บ ตรงไหนก็ได้อาจารย์ไม่มีปัญหาว่ามันเลื่อนได้นะครับ คลิกจุดหมุนไว้ นี่ตรงนี้นะจุดหมุนนะ อาจารย์ก็ต้องเป็นไงก่อน กำหนดคุณสมบัติมันก่อน ให้มันเป็นอะไรครับ จุดหมุน วิธีกำหนดก็คือคลิกที่จุดหมุนให้มัน active เป็นสีม่วงเนี่ย แล้วไปที่การแปลงข้างบน อ่า ไปที่การแปลง ไปที่เมนูการแปลง แล้วก็คลิกคำว่าอะไรครับ ระบุจุดหมุน มันจะเป็นไงครับ แวบๆไหม จุดศูนย์กลางนั่นแหละนะครับ มันจะแวบๆไหม หรือเมื่อวานก็เป็นไงนั่นเอง เราแวบบ่อย เมื่อวานเราเป็นไงกัน เราอยู่เรื่อยเลย double click อยู่เรื่อยนะ การ double click ก็ได้นะอาจารย์ มันก็จะคือระบุว่าอันนี้เป็นจุดหมุนนะ double click อย่างเงี้ยนะครับ มันจะขึ้นอย่างเงี้ย เอาทีนี้อาจารย์ก็คุมรูปต้นแบบ เอาตั้งชื่อรูปต้นรูปต้นแบบหน่อยละกัน A B C D นะ เสร็จแล้วก็เลือกรูปต้นแบบทั้งหมดเลยนี่ครอบลงมาเลยนะกดแล้วครอบดึงลงมา กดแล้วครอบทั้งรูปเลยหมายความว่าจะหมุนทั้งรูปเลย จะหมุนทั้งรูปนี้ ไม่ไม่จุดหมุนไม่เกี่ยวนะจุดหมุนมันเป็นเป็นจุดปกติแล้วนะไม่ไม่มี active เป็นสีม่วงแล้วนะ ปกติแล้วอาจารย์ก็ไปที่การแปลง การแปลง แล้วทำอะไรครับหมุน นี่มันจะขึ้นมาเป็นมุมอาจารย์แล้วเป็นภาพจางๆให้อาจารย์ดูใช่ไหม ในรูปนี้คือกี่องศา เก้าสิบก็คือได้รูปนี้นะ ถ้าหมุนเก้าสิบ อาจารย์ก็ใส่ใส่มุมใหม่ได้สมมติเอาหกสิบอ่ะ ก็พิมพ์หกสิบเข้าไป ได้ไหม ได้หกสิบไหม อ่าลองคลิกหมุนซิ มันจะเป็นไงครับมันจะหมุนลงมาหกสิบแล้วยังเป็นไงอยู่ ยัง active เป็นสีอะไรอยู่ ม่วงเมื่อวานผมบอกว่าถ้าอาจารย์หมุนอย่างเงี้ย หกสิบองศากี่ครั้งจะพอดี หมายความว่าเอาเส้นรัศมีมาตัดอะกี่ครั้งมันถึงจะครบรอบวง หกครั้งจริงไหมอาจารย์ไม่เชื่อลองหมุนไปเรื่อยๆสิเอา อย่าทำให้จุดนี้หายไปนะไอ้รูปนี้ยังอยู่ใช่ไหมหมุนต่อเลยไปที่การแปลงข้างบน หมุนอ่าท่านมองดูของผมนะ นี่อันนี้ผมผมเปลี่ยนเป็นหกสิบนะ หกสิบองศา ได้รูปนี้ใช่ไหม มันยัง active อยู่อาจารย์ก็เป็นไงต่อเลย หมุนต่อเลยนี่ หมุน แล้วก็หมุน นี่กี่ครั้งแล้ว สามครั้งนะหมุนมาสามครั้งแล้วนะอันนี้คือต้นแบบ นี่ หนึ่งสองสามอาจารย์ว่าได้กี่องศาตัวเนี้ย ร้อยแปดสิบจริงไหม ใช่ป่ะ มันจะหกครั้งแล้วไปทับพอดีเป๊ะรูปเดิมจริงไหม เนี่ย การแปลงอ่าโทษการแปลง เนี่ยหมุนต่อได้รูปนี้นะ นี่ครั้งที่สี่แล้ว การแปลงหมุน นี่ครั้งที่ห้า ถ้าหมุนอีกทีคือรูปไหนอาจารย์ว่า มันจะทับรูปเดิมพอดีไหม เนี่ยเป๊ะเลยนะมันหกครั้งพอดีจริงๆนะ จะหกครั้งพอดี อาจารย์ลองจับอันนี้สิขยับนี่สิถ้ามันเกิดจากการหมุนถ้าขยับจุดหมุนมันต้องเป็นไงตาม มันต้องขยับตามนะเนี่ย มันต้องขยับตามนะ แต่อะไรอยู่กับที่ ต้นฉบับจะอยู่กับที่นะ เนี่ยอาจารย์ของว่าถ้าถ้าถ้าอาจารย์เกิดจากการหมุนไม่ใช่ก๊อปปี้นะครับมันก็จะคาได้คือคือรูปต่างๆที่มันมามันเกิดจากการอะไร มันเกิดจากการ มันเกิดจากการสะท้อนไอ้มันเกิดจากการหมุนตัวนี้มาเพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นไงไม่รู้ล่ะถ้าจุด A ยืดจุดอื่นก็ต้องเป็นไงตาม อีกอีกห้ารูปจะเป็นไงตามยืดตามไม่ใช่ลองจับดูสักอันหนึ่ง มันต้องยืดตามทุกรูปเลยนะ แต่ต้องจับจับรูปต้นฉบับนะ นะมันก็จะเหมือนกัน อย่างเงี้ย อันนี้คือการหมุนนะครับหมุนโดยใช้มุมนะใช้มุม อันนี้คือเราเราคีย์มุมใส่เข้าไปใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราจะทำอย่างนี้ล่ะเอามุมไปฝากไว้ที่หนึ่ง แล้วพอเราขยับมุมเนี้ย ไอ้รูปจะเป็นไงตาม จะขยับตามก็ได้อันนี้เขาไว้ทำพวกต้นไม้ที่มันเป็นไงสลับใบกันโยกไปโยกมาดูกิจกรรมเรื่องหมุนนี่แหละแต่ถัดไปลองเปิดหน้านี้นะ อาจารย์ดูเอกสารบ้างเปล่าอ่ะทีนี้อาจารย์ดูในหน้า ต่อไปเลยนะในหน้าสิบเก้าด้านล่างลงมาหน่อยนะนะครับ เอาหน้าถัดไปแล้วกันยังเป็นการหมุนอยู่นะแต่ว่า เพิ่มเพิ่มหน้าเอกสารขึ้นมานะอาจารย์ไปที่แฟ้ม เอ่อ ทางเลือกเอกสารหน้าว่างนะ หน้าว่าง ยังเป็นเรื่องการอะไรอยู่ดี Copy มาเลยอันนี้หัวเรื่อง เนี่ยวางยังเป็นการหมุนอยู่นะแต่อันนี้เป็นการหมุนแบบแบบหมุนตามอะไร ไม่ต้องมาคีย์มุมมานึกออกไหมไม่ต้องมาคีย์มุมเข้าไป รูปนี้จะหมุนตามตามมุมที่เราวางไว้ข้างบน อาจารย์สร้างมุมตามรูปเข้ามา มุม เค แอล เอ็ม เห็นไหมในหนังสือ ก็คือเอาอะไรมาต่อกันเอาเส้นมาต่อกันง่ายๆเลยแต่อย่าลืมว่าจุดต้องเป็นไงต้องเป็นสี สีฟ้านะเวลาไปวางอ่ะสร้างมุมขึ้นมาหนึ่งมุม ยังไม่ต้องตั้งชื่อก็ได้เสียดายตัว เอ บี ซี เรานะครับ อ่ะตั้งชื่อ เนี่ยอาจารย์ก็เอามาวางอย่างเงี้ยเล็งให้ดีให้เป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยแล้วลากขึ้นไปนะ จะไปทางไหนก็ได้ไปก่อนนี่มุมหนึ่งมุม เนี่ยสร้างมุมอย่างนี้ไว้ก่อนแต่จุดนี้ต้องเป็นยังไงครับต้อง ต้องวางให้เป๊ะนะให้เป็นสีฟ้านะเวลาลากครั้งที่สอง กี่องศาก็ได้ ใช้เส้นใช้ส่วนของเส้นตรงเลยนะครับง่ายดีอาจารย์สร้างรูปต้นแบบเหมือนเดิมสร้างรูปสี่เหลี่ยมแบบคล้ายๆรูปดาวเมื่อกี้นะเอาทำซิ จะหมุนรูปนี้นะรูปนี้แหละนะ สร้างใหม่กดชิปไว้ด้วยนะ อ่าไปกดเครื่องมือจุด เครื่องมือจุดมา อ่าแล้วก็คลิกให้มันเป็นสี่ สี่จุดเพื่อสร้างรูปต้นแบบเมื่อกี้นะครับ อ่านี่สี่จุดได้แล้วแล้วก็ทำอะไรครับ สร้างส่วนของเส้นตรงในรูปนี้เราจะใช้บ่อยนะตอนนี้ แล้วก็ใส่สีเข้าไปนะ ถ้าเบื่อสีเหลืองก็ใส่สีแดงบ้างก็ได้ สร้างบริเวณภายในรูปต้องใช้จุดนะครับ กดจุด เวลาจะจะแรงเงารูปไม่ไม่ใช้เส้นใช้จุดนะ กดตามจุดเรียงลำดับไปแล้วก็ระบายสี ต้องมีอะไรก่อนอาจารย์ ต้องมีจุดหมุนนะ เอาไปคลิกที่นี่มาปุ๊บ ตรงไหนก็ได้นะ ตอนนี้สมมติตรงนี้ก็ได้ เอาตรงนี้บ้าง อันนี้คือจุดหมุนนะ เอาจุดหมุนมาหรือยัง ตรงนี้นะ ตรงไหนก็ได้อาจารย์วางไปเถอะนะครับ เดี๋ยวเราขยับได้ อ่ะเดี๋ยวมันคลิกจุดนี้ ให้รู้ว่านี่คือจุดอะไรก่อน จุดหมุนนะ อ่าอันนี้ก็ตั้งชื่อหน่อยเป็นอะไรครับ A B C D นะ เหมือนเดิม ทีนี้เราจะไม่หมุนเลย เพราะว่าเราอยากจะเป็นไงครับ เราอยากจะให้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ให้หมุนตามมุมนี้ ให้หมุนตามมุมนี้นะ หมุนตามมุมนี้ ทีนี้การการเรียกมุมเราต้องเอามุมไว้ตรงกลางใช่ไหมอ่าคลิกตามนะ คือผมยังไม่ได้ตั้งชื่อ ความจริงตั้งชื่ออะไรก็ได้อ่ะตั้งให้เหมือนเขาก็คืออะไรนะ จะได้เรียกง่ายๆ K K นะ K ทีนี้อย่างนี้นะอาจารย์ เราจะหมุนตามมุมเนี้ย ถ้าเมื่อไหร่มุมนี้ขยับรูปนี้จะเป็นไงตาม จะขยับตามนะ แต่เราต้องกำหนดก่อน เมื่อกี้เรากำหนด เมื่อกี้เราไม่ได้กำหนด เราสั่งให้หมุนแล้วเราก็ไปไงลงไป พิมพ์มุมเข้าไปใช่ไหม ตอนนี้เราจะไม่พิมพ์ละ เราจะให้มันหมุนตามมุมนี้ วัดมุมไว้ก่อนดีไหม กี่องศาดีไหม อ่า วัดมุมไว้สิ อาจารย์วัดมุม K L M ของอาจารย์ที่ว่ากลางกี่องศา ก็คือเอามุมไว้ตรงกลาง K L M แล้วก็วัด แล้วก็มุมนี่ ของผม ของผม ร้อยสิบสามจุดเจ็ดหนึ่ง องศา ไม่เหมือนกันไม่เป็นไร อ่า ทีนี้อาจารย์กำหนดวิธีการจะ จะให้มันหมุนตาม ตามอะไรก็ตาม ก็ต้องไปกำหนดมัน ระบุมันว่าจะให้มันหมุนแบบไหน คลิกที่ K L M ไปที่เมนูการแปลง ระบุมุม มันจะวิ่งจากไหนไปไหนตอนนี้ ถ้าอาจารย์จาก K L M มันก็จะวิ่งอย่างนี้นะ ถ้าอาจารย์เอา K เอา M ขึ้นก่อนมันจะวิ่งขึ้นบนนี่หรอไหมอ่า ตอนนี้อาจารย์ก็ไปคุม ไปเลือกคุมรูปต้นแบบสีแดงอะนะ เลือกคุมรูปต้นแบบ นี่ การแปลงแล้วเป็นไงครับ หมุน มันจะหมุนกี่องศาอาจารย์ดูซิเนี่ย มันจะหมุนตามนี้จะไม่ใช่ลองขยับมุม K ดูนะ เห็นป่ะ ถ้าอาจารย์ขยับมุม K ไปเท่าไหร่มันก็เป็นไงตาม มันก็จะหมุนตามนะ ได้ไหม ถ้าอาจารย์ทำสื่ออาจารย์ไปสั่งให้ K วิ่ง เป็นวงกลมมันก็เป็นไงเรื่อยๆตัวนี้ <laughs> มันก็หมุนอย่างเงี้ยนะครับ สวยๆไปเรื่อยๆ ไม่หยุด แต่อาจารย์ต้องไปให้มันอยู่บนไหนก่อน ลองคิดซิ ถ้าให้อยู่ๆให้ K หมุนมันจะหมุนไหมเนี่ย มันไม่มีอะไรหมุน มันต้องสร้างอะไรขึ้นมาก่อน อาจารย์ลองคิดง่ายๆ สร้างวงกลมขึ้นมาวงหนึ่งไง แล้วเอาจุด K วางบนอะไรครับ วงกลมแล้วหามุม แล้วสั่งให้ K เป็นไงครับ หมุนสวยเลยนะ มันก็หมุนวิไปเรื่อยๆ เนี่ยทำสื่อได้แล้ว แต่อันนี้เผอิญผมไม่ได้ทำวงกลมให้อาจารย์ดูใช่ไหม เพราะว่าถ้าทำหลายชั้นเดี๋ยวอาจารย์ก็เป็นไงอีก งง ค่อยๆเอาไปผสมกัน ค่อยๆบูรณาการทีหลัง ให้รู้ทีละเรื่องละเรื่องก่อนนะ อาจารย์ลองทำซิอ่ะ ลองลองทำให้มันหมุนเดินแบบไหน ลองเปลี่ยนเอาความรู้มาผสมกันดีไหม โดยให้มันหมุนแบบไหน เป็นวงกลมดีไหม ลองดูไหม ไม่ต้องหยุดอ่ะ อ่ะ ลองดูนะ เดี๋ยวเราจะลองทำใหม่นะ เราลอง เดี๋ยวเราจะลองทำแบบให้ต่างจากหนังสือดูว่าเอาความคิดเมื่อวานเรื่องอะไร เรื่องการเคลื่อนไหวมาผสมกับเรื่องนี้ ดูซิจะได้อะไรดีไหม อ่ะ ลองดูนะ ลองดูนะ อ่ะ เพิ่มหน้าสองขึ้นมา เอ้ย โทษหน้าอะไรแล้วอ่ะ หน้าสาม ทางเลือกเอกสาร เอางี้ดีกว่าอาจารย์ เอางี้ดีกว่า อย่าเพิ่งเพิ่ม ก๊อปอันนี้ไปไว้หน้าสามสิ อ่า ไปที่ทางเลือกเอกสาร ไปที่เพิ่มหน้า ไปที่สำเนา ต้องเลือกสำเนาหน้าไหนอาจารย์ ถ้าของผมนี่ต้องเลือกหน้าไหน หน้าสอง ของอาจารย์อยู่หน้าไหนก็เอาหน้านั้นไปนะ เป้าหมายผมคืออย่างนี้ จะเอาอันเนี้ยไปทำอีกหน้าหนึ่งแต่ขี้เกียจสร้างใหม่ แค่นั้นเอง ยกหน้านี้ไปเลย เป็นหน้าที่เท่าไหร่ครับ สาม อาจารย์ก็ทำอย่างนี้ ไปที่ไหนก่อนนะ แฟ้ม ทางเลือกเอกสาร ต้องไปเพิ่มหน้าแล้วก็อะไร สำเนา มันจะถามว่าสำเนาหน้าไหน ก็ต้องเลือกหน้าอะไรล่ะ สอง ก็จะเกิดหน้าอะไรขึ้นมา สาม นี่ไง อาจารย์ลบอันนี้ออกนะ นี่ครอบตรงนี้ลบออกเลยนะ ไม่เอาอันนี้ เราจะทำเป็นแบบไหน แบบเป็นวงกลมหมุนวงกลมไง ผสมความรู้ อันนี้ลบไปเลยปุ๊บ นี่ รูปนี้ยังอยู่ครบ ยกเว้นอันเดียวที่ไม่อยู่ก็คืออะไร มุม เราจะสร้างมุมใหม่นั่นเอง สร้างวงกลมขึ้นมาเลย เอาเครื่องมือวงกลมมาวางไว้หนึ่งวง นี่เครื่องมือวงกลมปุ๊บ นี่ สิ่งที่เราไม่ใช้คืออะไรทุกครั้งเลย จุดที่มันขยายนี่นะอาจารย์อย่าต้องเอาออกนะ อย่าลบนะ ใช้วิธีไหน ซ่อน ซ่อนจุดก่อนอาจจะได้ไม่งงไม่มีจุดแล้วนะเส้นรอบวงอ่ะ ทีนี้ ไปเอาอะไรมา ไปเอา จุดมาวางไง จะว่าต้องวางกี่จุดเนี่ย จะทำมุมในนี้ต้องวางกี่จุด ต้องวางสองจุด ก็คือจุด K กับจุดตัวนี้ก็เหมือนจุดอะไรเนี่ยตัวเนี้ย ก็เหมือนตัว L ใช่ป่ะ ก็มี K กับมีอะไร L อีกสองตัว ไม่รู้ใช่ K กับ L ไหมเออโทษ K กับ M ใช่ไหมอ้าวอาจารย์เอาจุดมาวางสองจุด เล็งให้ดีนะให้เป็นสีอะไร สีฟ้าเอาไปเครื่องมือจุด นี่อันนี้วางปุ๊บอันนี้คืออะไรนั่นเองดาวถ้าไหนสีคือตัว M อันนี้คือตัวอะไร K เนี่ยนะตามนี้เลยนะ เอาผมอาจจะตั้งไม่เหมือนในหนังสือนะ ได้ไหมไม่งงนะ จะได้ไม่ต้องทำใหม่ไงนะ เอาลากเส้นลากเส้นเชื่อมให้ดีนะอาจารย์เล็งให้ดีนะ ให้เป็นสีฟ้าเป๊ะเลยนะ นี่ เห็นว่าอันนี้เป็นไงได้ J เป็นไงได้หมุนได้เห็นป่ะล่ะ หมุนได้ มันเหมือนเมื่อกี้แหละเหมือน เค แอล เอ็ม เพียงแต่ว่าอยู่บนไหน วงกลม เป้าหมายเราคือจะให้จุดอะไรหมุน ถ้าบนกระดาน จะให้จุด J เป็นไงครับหมุนไปพอหมุนไปด้วยอะไรหมุนด้วยรูปรูปมันก็จะหมุนตามนะ อ่ะ เริ่มเริ่มเริ่ม อ่ะเริ่มทำยังไง อันนี้ ดับเบิลคลิกเหมือนเดิมเป็นจุดหมุนไปก่อน ใช่ไหม จุดหมุนมีแล้วใช่ไหมใครลบไปแล้วก็เอามาวางนะจุดหมุนยังอยู่ทีนี้ อันนี้ อันนี้ กำหนดอะไรก่อนมุม ให้วิ่งไปทางไหนอาจารย์จะให้วิ่งไปทางไหน เอาเอาอะไรหมุนนะเอา L เอา J หมุนนะก็ต้องเอา J ขึ้นมาก่อนใช่ไหมเอากด J ของอาจารย์จะเป็นตัวอะไรไม่รู้นะแล้วก็อะไร I แล้วก็ K ไปที่อะไรครับการแปลง แล้วก็ ระบุ ระบุมุมใช่ไหม อาจารย์ดูด้วยนะมันวิ่งไปไหนดูด้วยนะ วิ่งลงล่างใช่ไหม ลงล่างนี่ทวนหรือตามเนี่ยอย่างเงี้ย ทวนเข็มหรือตามเข็มตามเข็มอ่าทีนี้ ไปคุมสีแดงครับไปคุมสีแดงไว้ เนี่ยคุมตัวนี้ไว้คุมรูปต้นแบบ ไปที่การแปลงแล้วก็เป็นไงครับ หมุน มันจะหมุนตามอะไร ตามมุม J I K เห็นเปล่า ตกลง นี่วันนี้ ถ้ามัน ถ้ามันไกลจะก็ขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อย เนี่ยเสร็จแล้ว แต่เราไม่อยาก ถ้าอาจารย์จับตัว J หมุนเป็นไงตามเหมือนเดิม หมุน แต่เราจะให้มันหมุนเอง ก็คือไปสั่งให้ตัว J เป็นไงครับ หมุนไง เมื่อวานเราทำไง สั่งให้ตัว J หมุน อ่า คลิกที่ตัว อ่า เลือกปุ่ม J นะ เลือกปุ่ม เลือก เลือกจุด J อ่า ของผมตัว J นะ แล้วไปที่แก้ไข ปุ่มแสดงการทำงาน เคลื่อนไหว เลือกเคลื่อนไหว อาจารย์ต้องหมุนตามเข็มนะ เมื่อกี้ใช่ป่ะ อ่า เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นตามเข็มนาฬิกา ความเร็วก็ปานกลางนะครับ ไปที่กดที่ป้าย ป้าย พิมพ์คำว่าหมุนก็ได้ พิมพ์คำว่าหมุนที่ป้าย แล้วก็ตอบโอเคมา ทีนี้ถ้าอาจารย์ไม่อยากให้เขาเห็นเครื่องมือเราก็ทำไงได้ เนี่ยไม่อยากให้เห็นภาพก็ซ่อนตัวนี้ได้นะ ซ่อนวงกลม ซ่อนตัวนี้ได้ เนี่ยพออาจารย์กดหมุนมันก็เป็นไงครับ มันหมุนโดยที่ไม่โชว์อะไร เครื่องมือมันก็ดูเป็นไงครับ มันก็ดูว่าเออทำไมมันหมุนได้ไง มันก็ดูแปลกไปอีกอย่างหนึ่งนะ จริงๆมันก็หมุนตามมุมที่เราตั้งไว้แหละ